อินแท้เลยครับ นะคาบูเคอินแท้ ปั๊มอลูมิเนียมหกใบพัดครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่มีหลวมครับ สวัสดีครับตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องสูบน้ำ Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ครับ ตัวนี้ตัวแท้เลยนะ คาบูเคอินแท้เลยครับ นะคาบูเคอินแท้ ปั๊มอลูมิเนียมหกใบพัดครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่มีหลวมครับ ตัวนี้สนใจติดต่อได้เลยนะตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ นะรับประกัน หนึ่งปีสบายแล้วครับลูกสูบแหวนไม่มี หลวมเลยครับ นะ เดินเบาได้นิ่งๆเลยครับ สนใจติดต่อได้นะตู่เชียงใหม่ ตู่บริการครับ ฝากด้วยครับ